เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอหัวข้อ P Project นะคะ ก็คือหัวข้อเพื่อการหุ่นยนต์เพื่อการเกษตรนะคะ Robot for Agriculture นะคะ หุ่นยนต์เพื่อการเกษตรของเรานะคะ มีความเป็นมาดังนี้นะคะ ปัจจุบันพื้นที่ภายในเมืองนะคะ จะเป็นคอนโดมิเนียม เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ หรือแฟลตจะทำให้มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ อย่างจำกัด ถ้าพูดถึงการทำเกษตรนะคะ ทุกคนจะต้องคิดว่าเราต้องมีพื้นที่มากๆ เราถึงจะทำการเกษตรนั้นได้นะคะ เราถึงมาแก้ปัญหาการทำการเกษตรแบบเดิมๆนะคะ เป็นการทำเกษตรแบบแนวดิ่ง คือจะประหยัดพื้นที่ แล้วก็ได้มีการนำเทคโนโลยีนะคะ เข้ามามีบทบาท ทางกลุ่มพวกเราจึงจัดทำหุ่นยนต์เพื่อการเกษตรที่ใช้การทำใช้ในการทำเกษตรแนวดิ่งนะคะ เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนพื้นที่ในการทำการเกษตรและช่วยลดแรงงานการดูแลนะคะ โดยเราอ้างอิงจากศาสตราจารย์ดิกสันนะคะ แห่งมหาวิทยาลัยโคลัมเบียประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ท่านเป็นผู้หนึ่งที่บุกเบิกความคิดของการเกษตรบนอาคารสูง ท่านเชื่อสุดว่าการเกษตรแบบใหม่นี้คือทางรอดของมนุษยชาตินะคะ โดยกล่าวว่าอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าประชากรโลกจะเพิ่มขึ้นจาก หกจุดสอง พันล้านคนนะคะ ไปเป็น เก้าจุดห้า พันล้านคน แต่ตอนนี้เรากลับใช้พื้นที่ที่มีศักยภาพอะค่ะในการทำเกษตรไปแล้วถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขตของตัวเครื่องหุ่นยนต์เพื่อการเกษตรของพวกหนูนะคะ ก็คือจะมีการให้น้ำให้ปุ๋ยได้ตรงตามตำแหน่งนะคะ หรือข้อสองจะปลูกได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการที่เรากำหนดนะคะ ข้อสามเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ ส่วนบล็อกไดอะแกรมของเรานะคะ คือเมื่อเราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้ว ก็จะควบคุมไดนะคะ ไดก็จะจ่ายไฟให้มอเตอร์ทำงานนะคะ เมื่อมอเตอร์ทำงานเสร็จแล้ว ไดก็จะไปควบคุมตัวพูเลทำให้สายพานหมุนนะคะ ถ้าทำให้สายพานหมุนเคลื่อนที่ไปในแนวแกน x แกน y นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งมอเตอร์ คือเมื่อไดบังคับเสร็จจะทำให้มอเตอร์หมุน เราจะใช้ในเป็นแกน x นะคะ เพื่อในการปลูก
ในแกน แกน Z
แกน z เพื่อในการ
ใช้ในแกน Z
ปลูกนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหลักการทำงานนะคะ
ครับหลักการทำงานนะครับ การเคลื่อนที่ของแกน x y z นะครับทำการเคลื่อนที่ได้โดย stepping motor นะครับ การเคลื่อนที่นั้นขึ้นอยู่กับความเร็วของมอเตอร์ และก็ขนาดของพุลเลนะครับ โดยใช้หลักการของ step per min นะครับ โดยการหา step per min นะครับของผมนั้นใช้สายพานคือ ผมอยากให้สายพานเคลื่อนที่ไป ห้าเซนติเมตรนะครับ แล้วผมได้ใช้สายพาน สองพัน นะครับ แล้วก็ใช้พุลเลที่มี ยี่สิบ ฟัน ครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับจำนวนฟันจะต้องเอาจำนวนฟันนะครับ มาคูณกับจำนวนเพา เราจะได้เป็น สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วผมก็อยากให้ขยับไปได้ ห้าสิบ มิลลิเมตร หรือว่า ห้า เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นผมก็เลยเอา ห้าสิบ หาร สี่สิบ จะได้ค่าออกมาคือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ดังนั้น มอเตอร์ของเราจะต้องหมุนไป หนึ่งจุดสองห้า รอบนะครับ Stepping Motor จะต้องหมุนไป สี่ร้อยห้าสิบ step นะครับ ถึงจะเคลื่อนที่ได้ ห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อีกหลักการนึงก็คือหลักการเรียนรู้นะครับ ก็คือ ใช้ ใช้หลักการ Deep Learning นะครับ คือซอฟต์แวร์ที่เคลื่อนที่เลียนแบบการทำงานของ โครงข่ายสมองมนุษย์นะครับ พวกเราจึงเอาทฤษฎีนี้มาปรับใช้กับตัวงานนะครับ โดยใช้ อี อี พรอม นะครับ การใช้ อี อี พรอม จดจำค่าเคลื่อนที่ที่มอเตอร์ได้เคลื่อนที่ไปนะครับ ก็คือใช้อุปกรณ์คือ Potentiometer นะครับ ที่เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สามารถหมุนได้ตลอดนะครับ จะนำมาติดไว้กับมอเตอร์นะครับ เวลาเราเลื่อนมอเตอร์ไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ทาง อี พรอม ก็จะจำค่าไว้นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะสั่งให้มอเตอร์ทำงานไปตามที่เราได้จำค่าไว้ใน ค่าของ อี พรอม นะครับ ส่วนการปลูกนะครับ การปลูก การปลูกจะใช้เป็นหัวปลูกแบบ คล้ายๆหัวปลูกข้าวโพดนะครับ จะมีอยู่ใน แบบฟอร์มของอาจารย์นะครับ จะเป็นการใช้พลังงานกลนะครับ ทำงานโดยการปักลงไปในดินนะครับ แล้วก็เมล็ดก็จะออกมาเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อยกขึ้นก็จะทำงานตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือฝาปิดก็จะปิดลงตามอัตโนมัตินะครับ จะใช้เป็นพลังงานกลนะ การรดน้ำนะครับ การรดน้ำนั้นจะใช้เป็นรีเลย์นะครับ เพื่อควบคุมควบคุม solenoid นะครับ ปล่อยน้ำมาตาม เวลาที่กำหนดนะครับ และเคลื่อนที่เมื่อแกนของเราเคลื่อนที่ไปถึงถึงจุดที่เราต้องการให้รดน้ำนะครับ และการให้ปุ๋ยก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ที่แหล่งน้ำนะครับ ก็คือของการให้น้ำก็คือจะเปิดจากก๊อกน้ำเลยนะครับ แต่การให้ปุ๋ยนะครับ เราจะเปิดออกมาจากถังนะครับ ครับ และการทำงานของแกน x y z หรือว่าโครงสร้างโครงงานโครงการของผมนะครับ ก็คือจะมี เป็นความชัน สี่สิบห้า องศานะครับ ก็คือ เป็นเหมือนในภาพหลักการทำงานนะครับ แต่ขาหน้านั้นจะยาวแค่ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ จะสูงแค่ ห้าสิบ เซนติเมตร ขาหลังจะสูง หนึ่ง เมตรนะครับ จะทำให้ได้เป็น ห้าสิบห้า องศานะครับ ครับ กลุ่มผมได้ ก็จบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ